ท่านผู้ชมครับปักหมุดสุดขอบฟ้าในช่วงเย็นวันนี้ครับนำท่านผู้ชมมาปักหมุดณหาดคุ้งวิมานจังหวัดจันทบุรีครับ ขณะนี้ผมอยู่บนริมหาดทราย ที่สวยงามครับ น้ำทะเลก็กำลังหนุนขึ้นมา คลื่นสาดซัด ชายฝั่งเป็นระลอกแล้วระลอกเล่านะฮะ ทางฝั่งโน้นก็จะเป็นแสงเงินแสงทองในช่วงพระอาทิตย์อัสดง ในยามเย็น ที่จะ พระอาทิตย์จะตกนะฮะที่ทางทิศตะวันตกฝั่งทางโน้นของหาดคุ้งวิมาน ท่านผู้ชมครับเห็นธรรมชาติของหาดคุ้งวิมาน ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าหาดทรายนี่สวยงามมากครับเนี่ย ในยามค่ำคืน ทะเลก็สวยงามคลื่นก็สาดซัดนะเนี่ย พี่น้องประชาชนบางส่วนก็มาเล่น ที่หาดทรายนี้นะฮะเดี๋ยวจะเห็น ความ สะอาดของหาดทราย ท่านผู้ชมครับนี่ หาดทรายเม็ดสีเงิน เม็ดสีทองนี่นะฮะ นี่คือธรรมชาติแท้ๆที่บริสุทธิ์สะอาด หมดจด ปราศจาก ซึ่งมลพิษ เนี่ยฮะน้ำก็ขึ้นมาตามลำดับแล้วครับตอนนี้นะฮะ สวยงามมากทีเดียวครับก็อยากจะ แนะนำท่านผู้ชมครับว่า เมืองไทยของเรา เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ไม่มีวันหมดครับ เพราะธรรมชาติของเมืองไทย มีความสะอาดบริสุทธิ์สงบ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทะเลไทย สีครามสวยงาม หาดทราย ของเมืองไทยหลายที่หลายแห่ง ไม่ว่าจะภาคกลางที่ชลบุรี ที่ จันทบุรีนะที่ระยอง หรือที่อื่นๆอีกมากมายนะพัทยาบางแสนเป็นต้นเนี่ยก็สวยงามแต่วันนี้นะครับ นำท่านผู้ชมมาชมความงามความสงบความร่มรื่นที่เป็นธรรมชาติของหาดคุ้งวิมาน ซึ่งตั้งอยู่ที่ จังหวัดจันทบุรีภาคตะวันออกของประเทศไทย ผมพร้อมด้วยครอบครัวได้มาถ่ายทำรายการโทรทัศน์ย้อนรอยอดีตที่ชุมชน ชุมชนดั้งเดิมริมแม่น้ำจันทบูรณ์จังหวัด จันทบุรีมาเรียบร้อยแล้วก็นำท่านผู้ชมมาชมความงามของธรรมชาติหาดคุ้งวิมานที่มีความสวยงามนะของคลื่นทะเลสาดซัดเข้าสู่ฝั่งละลอกแล้วละลอกเล่านะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับ คลื่นทะเลนี้เป็นธรรมชาติของเขาเขาก็ต้องสาดซัดนะ จาก ทะเลนู่นแหละครับที่มีลมทะเลสาดซัดเข้ามาเป็นละลอกคลื่นละลอกแล้วละลอกเล่า เพราะฉะนั้นนักปราชญ์หรือนักจินตกวีเขาก็เลยได้มีหลักข้อคิดจากธรรมชาติคลื่นทะเลว่า ทะเลไม่มีคลื่น หรือจะรื่นไปอีกนาน ชีวิตถ้าไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรค มันก็ไม่ เป็นชีวิตที่สมบูรณ์มันจะต้องมีคลื่นมีปัญหามีอุปสรรคเหมือนกับคลื่นทะเล เมื่อปัญหาเกิดขึ้นอุปสรรคมีเราก็แก้ไขกันไปในที่สุดปัญหาก็คลี่คลายเหมือนกับคลื่นทะเลนะที่สาดซัดเข้ามานี่ก็คือปัญหาและอุปสรรคครับ เสร็จแล้วคลื่นทะเลก็สงบคลื่นที่หนึ่งสงบไปคลื่นที่สองก็ตามมาละลอกแล้วละลอกเล่าเช่นเช่นธรรมชาติของทะเลมหาสมุทร หรือแม่น้ำลำคลองชีวิตของคนก็เช่นเดียวกันครับ ชีวิตไม่มีคลื่น หรือจะราบรื่นไปอีกนานชีวิตที่ไม่มีปัญหาและอุปสรรคหรือจะแข็งแกร่งได้ครับวันนี้ปักหมุดสู่ขอบฟ้าก็นำท่านผู้ชมมาชมความงดงามของธรรมชาติณหาดคุ้งวิมาน จังหวัดจันทบุรีแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ